ทางผ่านนะคะทุกคน สวนโอ้ทุเรียนงาม บรรยากาศข้างทาง อันนี้วิว บรรยากาศ ทาง ไปสวนนะคะทุกคนมันจะ นานๆจึงเห็นรถทีค่ะทางเปี่ยวนะคะเข้ามาข้างใน
แต่รถ ชาวสวน
เออนอกจากชาวสวนมีรถแลน
ครับ ถังน้ำมันพก
ทุกคน
คิวน้ำมันเนี่ย
นานๆที่เดือน สองเดือนอยากจะได้มาทีหนึ่งนะคะแล้วก็แล้วแต่เท่าแก่คนไซเนาะ บางทีขาดนู่นขาดนี่เพิ่นก็ไซให้มาก็ต้องมา ก็เลยอัปเดต ให้ลูกให้หลานดูไปด้วยกันค่ะสาว เอฟ ซี ทุกท่านลูกหลานทุกผู้ทุกคนเด้อ ด้านข้างหน้าของย่านะสูง สูงเขาเขียวซุ่มพุ่มแล้วก็สิเป็นภูเขานะคะทุกคน ภูเขา ก็จะถึง อันนี้จะเป็นเขื่อนอะไรนะพ่อ เขื่อนไตเขาเขื่อนเขาจุก คน มาถึง เขื่อนเขาจุกค่ะทางคุณจะเป็นภูเขา เลยไปก็จะเป็นเขาวงกตนะคะทุกคน อันนี้แหละเขาวงกตนะพ่อเนาะมันไม่เป็นเลยแหละอันนี้แหละเขาวงกต <laughs> ใช่ ย่าก็จำผิดจำถูกนั้นนานๆค่อยมาทีแล้วก็ลืม นี่อันนี้เป็น เขานะคะลูก ทางผ่านเข้าไปสวนเก้งหางแมว ก็เลยให้ลูกหลานได้ดูอันนี้เป็นเขามงกตค่ะ ทุกคนนะคะ นี่แหละทุกคน วิวบรรยากาศสวยมากนะคะทุกคน ให้ลูกหลานได้ดูค่ะ นี่แหละทุกคนโอ้ บรรยากาศสวยมากค่ะ นี่ นี่จะเป็น เขาเลยลูกเป็นซอกเป็นลืบ
ใส่ใส่ใส่นาผานาธรรมมากกับเป็นวัด
นี่ใต้นาผาอนาธรรมนะคะทุกคน นี่ให้ลูกให้หลานได้ดูค่ะ ค่ะ นี่ งามมากเลยทุกคน สวย ก่อนจะถึงวัดนะคะ อืม งามลูกหลานอันนั้นเป็นโศกหินเป็นอะไร นี่แหละทุกคน สวยงามโหเป็นโศกเป็นหลืบ ข้างในก็สิเป็น ถ้ำ ข้างล่างก็สิเป็นวัด ให้คนมาเที่ยว นะคะรอบๆค่ะ โอ้นละยาวไปทางพุ่นนะทุกคน นะคะ มาทางนี้ก็ยาวปุ๊บไปทางพุ่นนะคะ เนาะ อ่าย่าสิพาไปต่อบาทนี้ค่ะ อันนี้บรรยากาศหน้าวัดแคมทางนะคะทุกคน ถ่ายนู่นถ่ายนี่ค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นหน้าวัดนะคะลูก ข้างบนก็จะเป็นภูเขาอันนี้ข้างล่างซานล่างมันนะคะ พูดแล้วก็ยอดเขาค่ะทุกคน งามๆดู ค่ะ อยากสิ เรื่อยๆให้ลูกหลานได้ดูวิว บรรยากาศ สวยๆงามๆนะคะ วัดอันนี้ตีนเขาโอ้ยน่าไปเที่ยวนะคะทุกคนเป็นเหือบ หินอะไรนี่แหละค่ะ ให้สาว เอฟ ซี ได้ดูไปด้วยกันจ้า มาแล้วบรรยากาศดีๆก็อยากให้ลูกหลานได้เบิ่งได้แย่ง ทางทุกคนกับโอ้ยเนี่ย เย็นนะคะทุกคน ลมเย็น โอ้ยชอบคนกับงาม งามอหลีคน โอ้ นั่นแหละ ยิงยาวต่อค่ะเดินหน้าเข้าสวนนะคะบาทนี้ค่ะ ไปต่อคน อันนี้เข้ามาข้างในนะคะคนเข้ามาถึงแล้วก็จะถึงแก่งหางแมวแล้วค่ะนะคะ ลูกหลานทุกผู้ทุกคน ก็จะถึงสวนแล้ว ทางก็จะเปลี่ยวนานๆที่จะจะมีรถ แล่นคันหนึ่งค่ะทุกคน เนี่ย
ถึงแล้วสวนแล้ว
ถึงแล้วค่ะทุกคนนี่แหละบรรยากาศ
เดี๋ยวนี้คลองน้ำสะพานนี่แหละ
อันนี้เป็นคลองน้ำนะคะถึงสะพานแล้วค่ะ
คลองอะไรนะคลอง
เนี่ยติด สวนติดเขานะคะทุกคน ดูวิว
คลองใหญ่มีน้ำตลอดปี
คลองไงค่ะมีน้ำตลอดปีค่ะ
มีน้ำใช้ตลอดปี
นู่น เป็นภูเขา
ไหน
ด้านทางนี้นี่ด้านทางนี้นี่ค่ะทุกคน
รีบๆ
นี่บรรยากาศข้างตรงนี้ก็ โอ้แล้วอันนี้ภูเขาตีนเขา ส่วนตีนเขากับโอ้ยงามลูกทุลูกทุเรียน เป็นมังคุด ไม่เละหรอกแต่จอดดีได้
มันไหล
อืม เนี่ยมันแน่นอยู่แต่มันเนี่ย
โอ้ยมันเป็นร่อง
มันเป็นร่อง
มันแข็งแต่มันเป็นร่อง โอ้ เราเอารถมาเคลียร์ไหม มันแดกงานไปเนี่ย แดกขึ้นไปเนี่ย ลูกแตกลูก เบิ่งเบิ่งตัดหญ้าไหม
บ่
เออ เออ โอ้ ตายเลย ลุกก็ลุก ขาดทุนแล้ว โอเคขาดหมดเลยนี่ พุ่งปีเลย
เป็นหยัง
กระโดดลงนี่แหละมันแหลก เดี๋ยวมันดีดเดี๋ยวมันดีดเดี๋ยวมันดีดมันกดมา โอ้ย ดีดปึ้งเลย
อุ้ย ไปแล้วลูก เอี่ยมแล้วทุกคน นะคะ
เดี๋ยว
นี่
มันดีดมันดีดคน
เตรียมเอาท่อลง
มันมีขาดีด
หามก็ลงไปต่อ จะเอาเครื่องสูบน้ำเข้าไปใส่ บ่อกันทุกคน
ไอ้แม่
นี่นะคะ
ไปเลย
ตามไปดูกันเลย
หรือว่ายาที่ยุ่น
มาหลืนเลวิว ลงไปทางพุ่นนะคะ สวยงามมากเลย ต้นทุเรียน ปลูกเป็นแถวเลยนะคะ เนี่ย รอบๆขึ้นไปทางพุ่น ทางพุ่นก็สิเป็นเขา แต่ข้างล่างสิเป็นตีนเขานะคะทุกคน งามมากเลย รีวิวให้ลูกหลานได้ดู สาว เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ย บรรยากาศดีๆงามๆก็มีเหมือนกันลูก อันนี้มา จากหญ้าบาบ้านหญ้ามาไก่อยู่นะลูก อันนี้มาในแก่งหางแมวเลย สวนไกลมาก นี่ ไปต่อลูก ไปดู สูบน้ำต่อ นี่แหละ ยาวไปถึงพูนเนี่ยลูก สวนเพิ่น งามมากค่ะทุกคน สะอ่อนนะสะอ่อนวิวดี ดินก็ดีอีก ดูลูกหลานทุกคนมาเปลี่ยน ท่อนะคะเอ๊บ <laughs> ระวังใจเย็นๆใจเย็น
แล้ว
<laughs>
ต่อนะไม่เป็นไรหรอกกลัวอย่างเดียวกลัวพวกไอ้
ต่อเยอะนะ อ๋อไม่ไผ่เนี่ย
เอาหัวกระโหลกมาสวมเลยก่อน
ต่อเลยนะต่อยาก
อยู่มันหนัก
หนัก
น้ำบอกเอาน้ำเต็มหมดเนี่ย
ดูจะมาถ่ายท่อนะคะทุกคน เอานี่ออกแล้วก็เอาท่อยาวลงไป
มีน้ำอ่ะ เดี๋ยวเด้
ดูดน้ำเพราะว่าน้ำมันแห้งเวลาน้ำขึ้นเราก็เอาท่อสั้นใส่ เปลี่ยนท่อเปลี่ยนอะไร
มีไหม เดี๋ยวไปเด้อ
อืมน้ำขึ้น
วางโอ้ลูกน้ำ
โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆค่อยๆ
อืมน้ำ
เดี๋ยว
เดี๋ยวขมำขมมัน ต่ำ
ลุกไปก่อนลุกไปเลย
เดี๋ยว
เฮ้ยมันจะปล่อยได้ไง
ขึ้นข้างบนก่อน เอา
อ่ะปล่อย
ขึ้นมา
หมูหมูปล่อยเลยลุกปล่อย
อ่ะอ่ะลง
หมูไป
เอาละ
พอแล้วมั้งตรงนี้
เฮ้อเอาไปเปลี่ยนตรงข้าง
เอาขึ้นข้างบนเลยอะ
เอาเอาเอาอะไร รู้เปล่า มันจะพอหรือมั้ง ต้องดูเหลี่ยมทางมัน
เปลี่ยนเอาหัวกะโหลกออกแล้วก็ซุกท่อยาวเข้าไป
ทางนี้มัน ทางนี้มันท่วมอ่ะนี่นะ
ดูดน้ำ
เออเนี่ยตัวเนี้ย
มันอยู่ทางนี้ถูกต้องไหม
ปัญ ปัญหาเป็นบ่อย
ล่อง
เป็นแบบว่า
นี่เพิ่งหายนะเนี่ย
น้ำไม่ปิด
เออ ไอเนี่ยตัวเนี้ยมันหลุดเข้าไปข้างในใช่ไหม
เออ
นั่นแหละ
มันหลุดแล้วมันมันมันไม่กลับ
ดูเข้าไปข้างในเนี่ยเวลาน้ำมามันน้ำมันเป็นตีกลับ
ไม่ไม่ปิด
อืม
ก็เหมือนเราเติมน้ำก็เหมือนเราทิ้งบ่อ
เออ
ไอตัวนี้ไม่มี
ต้องคอยขยับมันเรื่อย
ขยับพลิกซ้ายพลิกขวา
เออถ้ามันแขวนอยู่มันมันก็ ถ้ามัน
นั่นแหละ
นอนเนี่ยมันไม่ไปหรอก
ไม่ไป มาทำอย่างนั้นแหละ
วันนั้นสองคนก็ตะเบิดเฮ้ยมันเป็นยังไงวะมันเป็นยังไงวะ
โทรไปหาเฮีย ครับลองมาทำอ่ะก็มันหาย
ทีแรกเฮียเขาว่าเขาจะซื้อจะซื้อ
ซื้อไอ้นี่ใหม่
เดี๋ยวไปซื้อใหม่ ไปซื้อเปลี่ยนใหม่ เลยมาลองมาขยับกันดูลองลอง ขยับไปขยับมาเออมันได้เดี๋ยวโทร
ก็ติด
อืม
ไปบอกเขาเฮียมยังใช้ได้อยู่ แกก็บ่นว่าแกยังไม่ไม่ค่อยมีเงินเนาะ
เพราะว่า
กดเอา
อ้าวเริ่ม
ดึงไงเขากดก่อนดิ
<laughs> พอจับได้ดึงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาข้างตรงนี้
แค่หนูนั่งมันก็ไม่ไปไหนแล้วมั้ง
ไม่ใช่เขาจะดึงออก
เบิดก็ขยมขยมเอาหักคอมันเลย
เออ
เอาอะไรเนี่ย
เนี่ยมันหลุดแล้วเห็นไหม
เออโอ้ มันนอน
อ่า
ค้อน มาด้วยเปล่า
ออกสิ ทำมันมา
โอ้ยไปไหนวะ
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวก็โลกแตก
ไม่แจกหรอก
โอ้โหหมุนไม่ไป
เหนียวติดเลย
ถ้ามันก็เข้าเลย
อ่ะพลิกใหม่พลิกใหม่ มันไอ้นั่น ลง อีกอีกทีนะ
เบิดเบิดเบิด
ครับ
เอายกมาเลยมา
อ่ะอ่ะ
ยกมา
อ่ะ
ยกไปไหน
ยกไปโน่นมันคนมันไม่มีที่ เนี่ย เอาเลยทีนี้ เอาวางนี่แหละ เบิดมันหมุนเข้าอ่ะ เกี้ย มันไม่ได้ถอยเลยอ่ะ เฮ้ย อะไรวะ
ต้องเยอะหนักท้อง
ไกลแล้วไกลแล้ว
โอ้โห
ออกแล้วออกแล้วลุงออกแล้ว
ไกลแล้ว
อะไรนะ
ไกลแล้วแก่แล้ว ไกลแล้วไกลแล้ว อืม เมื่อยก็พักก่อนนะพ่อ
โอ้โห
เหนียว ดูหน่อไม้ทุกคนโอ้โห นอปลุดปลุดกำลังแกงป้าตัวอันนี้แหละแกงแซ่บจวดจวดนะคะทุกคน โน่นเห็นมั้นะตั้งกูปูกระโปดนอบักใหญ่โอ้โห
นี่เนี่ย เห็นป่ะเนี่ย
นอนี้ก็ตั้ง นอบักใหญ่กำลังโผล่ทุกคน มีแต่นอใหญ่ๆงามๆค่ะทุกคนเนาะ
ดูว่าคุณเข้ามันเป็น เอาท่านเอาไว้เนี่ย นะ
โอ้ยเอานอต่ำๆมันยังมันจังแซ่บพอ กวาบ
การดิ น้อม
หลายๆอย่างเนาะทุกคน
เอาไปน้องไม่สมมันเนี่ย มันก็ไป
สำหรับคลิปนี้ก็ได้ลาลูกลาหลานอยู่ดีมีแฮงเด้อสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีสุขตลอดปีตลอดไปค่ะลูก
ฮะ
ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
<laughs>